ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เฮาเรียนหนังสือให้สูงสูงสิ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอา ผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ผมก็มีเมนูดีๆนะครับ มาแนะนำพ่อพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ เมนูสำหรับมื้อนี้ก็เป็นนึ่งฮ็อตด็อกนะครับ นุ่มๆเลยครับเบิ่ง ราดน้ำจิ้มเนื้อย่างนะครับ นี่ครับ ได้ฮ็อตด็อกมาจากตลาดครับ ประมาณมื้อวานนี้นะครับ เลิกโรงเรียนก่อนสิหยุดปีใหม่ก็ได้แวะตลาดครับ ได้ฮ็อตด็อกมาสองถุงเลยเอามานึ่งครับ ทอดแล้วมันสิเป็นน้ำมันโพดครับ ผักก็สิมีสปอนเซอร์หลักของเราเก่าครับ นี่ครับ บักเขือครับ บักแตงครับ ผักกาดดอก นี่ครับ ผักกาดดอกพร้อม แล้วก็มีผักกาดขาวพร้อมครับ บรรยากาศยามแลงๆครับ อยู่สวนผักนะ มาถ่าย บ่ได้ไปถ่ายอยู่ไร่ครับ มื้อนี้ก็เลย ฟังเสียงครับ นกฮ้องกำลังสินอนแล้ว เสียงไก่ฮ้องพร้อมครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับ ใกล้ค่ำๆอยู่สวนผักนะครับ ก็เริ่มเย็นจักหน่อยนะครับ ยามแลงๆก็ดี ถ้าพ่อพี่น้องนะครับ อยากนึ่งฮ็อตด็อกก็แล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ นุ่มดีครับ บักแตงก็กรอบแฮงครับ ทั้งกรอบทั้งหวาน นึ่งจั่งซี้มันสิบ่เป็นน้ำมันครับ นุ่มแล้วก็นัวพร้อม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็เผ็ดแล้วก็หวานจักหน่อยครับ มาเด้อครับพ่อพี่น้องครับ นึ่งฮ็อตด็อกกับน้ำจิ้มเนื้อย่างเผ็ดๆหวานๆนำกันครับ ก็ว่ากินข้าวแลงนำกันนะครับมื้อนี้ นึ่งฮ็อตด็อกครับ พ่อพี่น้องปีใหม่ได้ไปเคาน์ดาวน์อยู่ไสก็คอมเมนต์ได้ครับ ได้ไปเที่ยวไปฉลองปีใหม่ครอบครัวอยู่ไสก็คอมเมนต์ได้ครับ ส่วนผมก็ได้อยู่บ้านครับ บ่ได้ไปไส เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับพ่อพี่น้องอย่าลืมเบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของครับ ผู้ใดเดินทางกลับบ้านก็ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ผักกาดดอกครับ
หน้าบ้านมันบอกที่อยู่กับหน้าบ้านมั้ย เขาอาบน้ำยัง ไม่มีห้องนั้นเขาเปิดแล้ว ปานคือห้องน้ำแล้ว
ผมว่าเอาไปย่างก็แซ่บอย่างหนึ่งครับ มันสิหอมถ่านครับ เอาไปไหมจักหน่อยครับ มันก็สิแล้วแต่ผู้มักนะครับไส้กรอกเลย ไปย่างไปทอด จั่งใดก็ได้นะครับ เลี้ยงไก่หลายครับมันก็เลยเสียงดังจักหน่อยครับต้องขออภัย ยุงก็เริ่มมาครับ ตอนนี้ก็เลย นุ่มแล้วก็แซ่บเลยครับ นึ่งไส้กรอกอะ เสียงดังจักหน่อยครับ ทั้งไก่ ไก่ก็หลายโพด นึ่งไส้กรอกมื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บคักแซ่บแน่ครับ กับน้ำจิ้มเผ็ดแล้วก็หวานครับ ถ้าว่าพี่น้องครับมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับ ขอบคุณครับ